โอละนอ อาละวะกะทมกะทาวะอาอิโอนะโมนะมะตะสาสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าเสสีเสเรียเมตโยสาธุสาคุณบีดอนมารดา สาธุสาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาปกมาบังจงมากังมาเลียง หมอลำ ไว้ โอ โอละนอ อา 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 หาคุณ เอาล่ะครับเนี่ยแม่จังบ่ามือสิบนิ้วจังบ่าสาธุเด้อขาดจังย่อมือไหวคุณกูผู้สอนสั่งสาธุเด้อละมานั่งอยู่เก่าสมองขายาสไลคุณดอกแม่ละโมเทพทนไทยพญาใหญ่ยุ่มปีบันกับนั้นแล้วละทั้งคุณมีสุไลแม่คาลาใสแก่ให้แยงตนขาให้แยงตนขาผักใสลำคำซอยสาธุเด้อไว้ยันใดให้ได้ยาค่าข้างบางลำใบรอกแม่ใบไปหมดถูกกำคุณแม่ปะไตราดมือนี้แล้วลายมาสู้สักกะเรียงลำบันนี้ให้ดีเด้อท่านอาจารย์ผู้สอนสั่งสาธุเด้อละมานั่งอยู่เก่าสมองขายันนี้พอดีแม่เก่าจากบ้านขึ้นสู่เวทีพอดีหมอแค้นยกเป่าอมดมเตาผมสมชัยละจะเอาตนเขาเอาตนเขาเล่าละนอออกทาวายทั้งคุณครูว่าให้มาอยู่เก่าสมองขายันนี้ยันนี้สมองขายันนี้ กันบางงานหาบัวหมอแค้นบัวนักดนตรีบัวหมอลำลังกันมา <laughs> กันงานจ้างแล้วบ่เห็น เอาละเมื่อในสาราท่าถ้าได้ทำบุญแจกใจกันดอกแม่ละสุลุ่มถูกฝ่ายต่างคนเสียสละและประสงค์ตั้งต่อบุญทุกคนนั้นมาดมุ่งหวังสู่สุคติมีมันแม่นแดนสบายสดสบายให้ฮอนให้ฮอนเมื่อในควละมาทละหมกระดารันบวรนมทละไว้เท่าจะชลาบังเด้อแม่บังละบามาแม่นปันดาพอจำนวนสินสับสาระท่านไปแล้วตอนละกังเวลาก็ได้ฟังองค์แก้ว องค์แก้วนะพระองค์เทศผู้ละคือเพิ่นเทศโจทย์สิแสดงเรื่องบาปบุญเฮาชาวพุทธแม่นถูกรุ่นในฟังภาคปฏิบัติมีนั้นแล้วปัญหาเราก็ทำเปรียบเปิดแสดงอ่างเป็นแนวทางทำไม่แนวทางทำไม่คิดใจแก่สว่างยกเอาสินแม่นเอาทาราภาวนาขึ้นอ่างพ่อรู้สุวรรณเวลานี้เด้อคุณแม่แม่นบอนบันนาที่หมอลำก่อนผู้ดอกแม่ที่มาบ่ได้กะยังขึ้นยืนโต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 ขันคำมาลำคำงานเสพตามเด้อแม่สถาวาจางสองขังคบคันหนึ่งคือเพิ่นแม่นผู้ดาลาฝีปากเจนจัดคุณสมบัติทั้งลำบาริกะเบ คือสิงเสียลายคือสิงเสียลายก็ได้ก็ใจวิ่งพันสิทธิอาจาราดาลามันนักสู่เรียนรู้ทุกคะแนนแต่ลำมาเด้อคุณแม่แต่ลำมาบ่ฝนหรือแรงดีตลอดรายการดีรอกพอดีทุกงานบ่เคยเสียรับประกันเต็มร้อยสองคือตัวละระลามันของข่อยหมอลำกะพี่ไหมผู้ที่มาต่อสู่เฮาหูสวัสดีสวัสดีเฮาหูสวัสดี ฮะ คอยเปลี่ยนคอยไปสะก่อนน้องหลาลินดาใจเย็นๆอย่าเฝ้าใกล้กันแต่เว้นเดี๋ยวเพิ่นสิว่าคนเคยกัน เคยล่ำเคยฟ้อนใจกันเนาะแม่เนาะอ่ะขึ้นหันสูงลงหันต่ำใบอ้อย่อคู่เป็นหลักธรรมดาพี่น้องอันนี้เป็นล่ำใส่แค้นล่ำสู่ผู้สาวรุ่นหัวปีนั่งเฝ้ากะตาหมากฟังสันดอกเออยกแรกแขกหมานขึ้นหันไม่ไหวอ้อย่อคู่เพิ่นว่าเฮ็ดตามเหตุฉีดตามข้องสิทธิผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สิทธิผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ดอกพี่น้องบางหันแม่นฟังล่ำบัดนี้หันมาฟังเบาแต่ว่าเบากะสิบุมวลคือฟังล่ำแต่จำเป็นต้องเบาเบาพอความเข้าใจจักน้อยพี่น้องเพิ่นมาจังใดขึ้นหันสูงลงหันต่ำพูดยายมาแล้วยาผู้ที่ใจเงินเพิ่น ครับขอบคุณครับอีแม่ เบิดบ้านเบิดเมืองกับมีอีแม่ละดีก็มู <laughs> ได้ยี่สิบบาทอีกจักหน่อยจะรับพรด้วยอีแม่เด้อสุขูสุคนรางวัลนำใจเอาว่าจังไหนยกแรกแขกมันขึ้นหันไม่ไหวอ่อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุจิตตามข้องเพิ่นมาใส่ใส่ต้องมีคู่กีกับปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องหาเหลี่ยมหาลายเพิ่นมาสิทธิผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สิทธิผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเปรียบเทียบแล้วผ้าสิทธิโบราณเพิ่นจังว่าเห็นห้อยพ่อให้กลมดูเห็นห้อยคู่ให้ก้มไหวพี่น้องยกแหลกแหกมานมื้อนี้เข้าใจดีแล้วว่าเป็นบุญอย่างงานอย่างเป็นบุญเช่าพนกิจเลอะเอิญง่ายๆว่าบุญแก่เขาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปสู่ปรโลกบางนาดับขันหาปล่อยว่างคิดฮอดกัน ชิดเห็นกันสิเขียนจดหมายไปหากันก็จะสิส่งตู้ไปใส่นี่ใส่เหตุฉะนั้นคณะเจ้าภาพพุทธจะได้พร้อมอกพร้อมใจสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเสื้อแล้วว่าเหตุบุญมือนี้พลาบุญอานิสงส์ในหลักศาสนาพุทธสิได้อยู่ทรงพลาบุญอยู่ทรงไปหาผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากนั้นได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าเพิ่นจึงเหตุบุญขึ้นมาสวยมือนี้จึงบ่อยงานมีดงานมีดอกพี่น้องจึงได้ไปหาลูกหาเต่าหมอหลอกหมอลำมาเสร็จสองฉลองงานได้แก่หมอลำก่อนลำคูฝ่ายชายได้แก่ผู้ขาสมชัยของสามจูมฝ่ายยิ่งได้แก่น้องสาวลารินดากาลสินธุ์ สิบบันซาหาบันลือว่าหมอลำทั้งสองนี่ลำดีลำไข่จังไปจ้างพี่น้องเบิ่งในช่องทีวีก็เป็นสีสาวาสาวาอยู่เบิ่งในช่อง YouTube ก็เป็นสีสาวาอยู่ ไปล่ำมือขึ้นก้อนนี่ทั้งกาฬสินธุ์ บ้านทั้งน้องลินดาก็เป็นสีสาวาอยู่ แต่มาลำบันตำแย่เฮาเมื่อนี้จะสีเป็นสาวาหรือสีเป็นสีวีขันมันเป็นจังสีอาภัยให้ว่าแก่ลาน นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมาบัณฑิตยังย่อมพลาดนักปราชญ์ยังโหหลงหงท้องย่อมถึกบ่วงกล้วยบักเท่าย่อมตื่นไทยลิ้นเลยและสิไปใส่ยังได้หมอลำยางสองขาตั้งแต่กล้วยสีขาไถหน้าก็ยังลมเพิ่นมาตั้งแต่คมเมียแล้วป่าไม่เอ๋ยตั้งแต่คมเมียแล้วตั้งแต่คมเมียแล้วแทงลงก็ยังเปล จับแทนที่พอข่อยสะดอกนั่นเออเรานั่งตั้งอกตั้งใจเบิ่งอยู่เขาพรรษาซื่อๆได้ขันพวกเขาพรรษาโอนหัวแล้วหนาหันมาดิเนี่ย เพิ่นงดเหล้าเข้าพรรษา
แม่นอยู่ที่พ่อก็มาโดนจับขาตั้งแต่เดือนหงายแถมมือนี่
ว่าเป็นอย่างดอกเล่นให้มันสมบทสมบาทขึ้นห่านมากก็ต่างเป็นผัวกับเมียกันฮอดบทจับบทบายไอ้กระจับให้แท่นป่าเฮาทั้งนี้แท่นผู้เหล่าทั้งผู้เบาทั้งไต่ต้นห่มคุณเออไอ้มันผู้เง่ารักษาดีๆมือกะเง่าแขนกะเง่า
อันนั้นขะเงา
อีหยังอันนั้น
โอ้ย
มือมือ เมาดีๆแม่พุทธไทยทอดสดอยู่นี่แม่เออ รักษามือกะเง่าแขนกะเง่าผมกะเง่าเออรักษาเอาดีๆเพิ่นมาตั้งแต่คมเพียแล้วแทงลงกะยังเปิ้นมือโมเจ้าขั้นบ่จับใส่ให้บ่มีได้ว่าง่ายได้การร้องการล่ำเป็นรักธรรมดาพี่น้องล่ำก่อนเป็นจังหนึ่งล่ำสิ่งเป็นจังหนึ่งคันล่ำสิ่งบ่ต้องเว้าหลายปานนี้ดอกขึ้นห้านมาเพ่งลวดเดียว บ่บ่เข้ายากน้ำผู้เฒ่าถือศาสตร์ถือตาหมากแลนย้อนคนขาคนตีกันอันมันล่ำสิ่งแต่มาเมื่อนี้ถือว่าเป็นล่ำก่อนขันล่ำก่อนประยุกต์ล่ำก่อนสมัยเก่าแต่รุ่นคุณพ่อสุนันท์ของสามจูมคุณแม่ลาตีศรีวิไลแต่กี้เพิ่นล่ำก่อนขันขึ้นมาจังสี่ขึ้นหันมาจังสี่พ่อสามหมอลำผู้ดีๆผู้งามจังสี่มันต้องเกี่ยวตัวพี่น้องหมอลำก่อนต้องมีเกี่ยวขันบ่เกี่ยวบ่แม่นหมอลำก่อนแม่นบ่อีพ่อไม่เกี่ยวสาวหมอลำต่างพี่น้องหนาพี่ที่ต่างอีพ่อเฮานั่งอยู่หนาพี่ที่เจ้าหน่อยเอาเกี่ยวเจ้าหน่อยหมอแช่นบัดเอา ลีลานาฏศิลป์ใจเย็นๆผู้มักสิ่งมักยาวสาวแหล่บ้านหน้าก็ใจเย็นๆฮึบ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  ศิลปะอีสานบ้านของเฮาพี่น้องครับผมเมื่อนี้ถือว่ามาพบมาพ่อพี่น้องชาวบ้านตำแย่โดนๆที่นานๆครั้งนะครับมักแนวใดมักแบบใดขอกันเข้ามามักสิ่งมักยาวก็ขอกันเข้ามาพี่น้องฮึบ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  เมื่อนี้ประคับประคองไปกับเครื่องเสียงคุณภาพดีสันซาว มหาสารคาม สุดยอดหมอแคนเบอร์หนึ่งนะครับของภาคอีสานหมอแคนเล่เบอร์ดี้พร้อมด้วยมือกองท่อมสำรัน พี่น้องเบิ่งอยู่ใน TikTok เบิ่งในช่อง YouTube สิบล้านวิวยี่สิบล้านวิวกับผู้นี้แหละครับฮึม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  พอไหม ภาพเพิ่น
ห้าจิตตามจิตปอดคนมีแต่เบาแต่ปานนี้จิล่ำบักเป้าถามมันก็ตายแล้วล่ะ
เจ้าสิเฝ้าไปยัง
มันเป็นอย่างจะมารับอย่างเดียวมีแต่เบาแต่บักต้อบักเป้าถามมันก็เมื่อยตัวด้วย
โอ้ยข่อยกับเว้าสู้พี่น้องฟังบางนี่คือลีลาดนาฏศิลป์เจ้าสิเฝ้าไปยังข่อยยังบ่เฝ้า
บ้าเลยมึงพอดีกันมึงไม่มีผมเนาะ
สิเฝ้าไปยังใจเย็นๆเลยแม่ให้ตู้ข่อยฟ้อนออกลีลาดนาฏศิลป์อย่าท่วงข้าท่วงแน่เลยแม่ย่านข่อยอยากอายบ้านข่อยแม่ในบ้านโคกสีบ้านตะเมียซ้ำบ้านข่อยนี่นี่ ท่วงยังไก่เกียรติข่อยนี่แม่ เออกับแม่ข่อยบ้านโคกสีน่ะท่วงยังกับท่วงดีๆให้เกียรติข่อยนี่แม่ หัวหน้าดิหัวหน้าดินี่
หัวหน้ากระจ้าแหละมันหัวพ่อกูแม่
แน่ เอาเอาเล่มึงเบาดีๆได้เล่ เฮ็ดได้มันถือกันให้พี่น้องเพื่อนเบิ่งสุดตัวเนาะ
ดังแล้วที่ตายจากที่แต่ว่ารับจะเจอได้บ่ต่อ
เป่าไปเพียงอย่างนี้แม่เอ๊ะ เอาลากันปากโทนางปากโทนางละโพรูปลางโกรูปลางโกงามกัวดาลารูปลางโกงามกัวดาลาในยาหน้าในกูละกับพองามปันเจ้าเสียงคนบอกอาละยาปาแห่งสาแต่เด้อน้องเบิ่งภาพดาลากะบาสุสาบสู่บ่ถึงเจ้าผู้เดียวไอ้และพี่ชายขอเกี่ยวได้บ่อย่าแพงไหลเห็นแต่งตัวมอซอชีพลำคืออายบ่ตาขอเกี่ยวคืนเดียวอย่าฉีนทีเจนละสลาวันดีเบิ่งคักกะบอกไก่พานังโนตื่นลายอยากไปเดี๋ยวเห็นก็อยากไป อยากไปเดี๋ยวเห็นอยากไป อยากไปเดี๋ยวเห็นก็อยากไปทำไมกลัวเจ้านั่นแหละพี่จะไปเอง อยากแม่หยัง
แขนทั้งขาทั้งไปมองเอารอดนี่แหม่
โอ้ ไอ้ใบต่างพี่ต่างน้องต่างคณะเจ้าภาพเพื่อนนี่นั่งอยู่ให้ใบบ่ไอ้ เล่นให้มันสมบูรณ์สมบัติขึ้นหันมาต่างเป็นผัวกับเมียกันเบิ่งอีพอไม่ปูไม่เราตั้งอกตั้งใจเบิ่งมานี่ ไอ้สิบอกไว้ขึ้นหันมาต่างเป็นผัวกับเมียกันบ่ต้องแพงดอกเล่นให้มันสมบูรณ์สมบัติเอามือกับฟังกูเลยแม่ พระเอกนางเอกเขาสิโสกันยังไปตั้งอกตั้งใจเป้าคักแต่อยู่นี่ สวัสดีครับคนสวยพี่สาวครับผมอ่ะคือจังซี่น้องลินดาขึ้นหันมาเบิ่งยาปูเพิ่นกำลังตั้งอกตั้งใจเบิ่งฮอดมงจับบ่ใบใครไอ้ใบโลดส่วนตัวเจ้าสิเพียงใบเห็นหยังใบต่างคณะเจ้าภาพไอ้บ่ได้เอาเปรียบเจ้าก่อนลำบาอยากใบเดียวเห็นก็อยากใบค่อยกระใบส่วนตัวคันข่อยบ่ใบพี่น้องก็สิว่าเล่นบ่สมบูรณ์สมบัติแม่นบ่หมอ
หมอไปเลยอ่ะสาระ
แม่นบ่
จะจะล่ำไปทั่วอะไรไหมเนาะ
ล่ำไปทั่วจังไหน
อยากบายเลยก็อยากบายจะนอกกับว่าอยากขี่เล่นก็อยากขี่หันตัว
ไปซื้อๆซ้ำนี่เขาก็ยากอยู่ทักทายพี่น้องพุทธไทยสงฆ์ครับผมขอบคุณมากพี่น้องจากพุทธไทยสงฆ์วัดบทจับบทใบบ่ายโลดน้องหลาเอาเป้า
เรื่องกูได้สองมาหาเรียนไก่แก
สวัสดีมาดามด้วยนะครับเอาเป้า อยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบอยากใบเดี๋ยวเห็นก็อยากใบทำไมกลัวเจ้านั่นนะพี่จะใบเอวกลมอยากดมละเดี๋ยวเห็นอยากดมหน้าอยากดมละเดี๋ยวเห็นอยากดมแต่งหน้าทาปากเหมาะสมถ้าเจ้าอยู่ในลมพี่จะดมเจียม ใกล้ๆเข้ามาสักนิด ใกล้ๆเข้ามาสักนิด ชิดตัวเข้ามาสักหน่อยขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มเนี่ยฮอดบดจับแก้มเจ้าก็ต้องให้จับแก้มต้องจับต่างอีพอไหมจับแก้มจับคอจับคางเออจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางเฮ้ย เมื่อคืน
จับก็จับทางจับแนวพูดจับแก้มจับคอจับขาจับแขนจังเลยก็จับแล้วเอื้อนข่อยท่านแล้ว
บ่แม่นข่อยจับต่างท่านผู้นำผู้แน่ผู้ไรยืนอยู่ผู้น่ะจับต่างเล่าได้ไอ้ข่อยน่ะ นี่แม่เนี่ย จักหัวหน้าแน่เออ ให้มันสมบทสมบัติซื่อๆเดี๋ยวเราหน้าเป้า จับแก้มจับคอจับคางจะเอากี่ละสตางค์ถ้าได้รวมสั่งสรรค์รักกันละก็รักกันละจูบกันนะรักกันละก็รักกันละจูบกันน้องจะเอากี่พลาพีนั้นจะตายกดได้ไงทำไมลืมจนไม่ใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิงรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้น้องอยู่นิ่งๆน้องอย่าทิ้งพี่จะทิ้ง อยากดึงเดียวเห็นก็ยาก อยากดึงเดียวเห็นอยากดึง โดนโดนพ่อกันไก
แนวใดก็ทับสนบักคักเลยตะเกาเขา ว่าจับบ่บายดูป่ะนี้ในก่อนล่ำบ่เป็นจังสี่เลยไปทุกงานก็บ่เป็นจังสี่ได้แม่มาล่ำบ้านจากของไม่แต่อยากจับอยากบายเอาก่อนนี่คือนั่นจบเถแนวใดก็ เริ่มสิสวนแล้วล่ะ
ก่อนล่ำนอแตดยังไม่ได้อยากกับอยาก
นี่เรียกไก่บ้านยาต้องเรียกให้มันสมบทสมบาทเออ อยากดึงเดียวเห็นก็อยากแต่กระแบนสาวถึงพี่จะจึงลองดูอยากเชียงหูแม่นเดินออกสองนอเต้าติงอยากดิ้นแนงเล่นอยากดันแนงเล่นอยู่ละฝ่าทอฟานอยากดันละเดียวเห็นก็ยากดันอยากดันละเดียวเห็นก็ยากดันถ้าเป็นผัวเมียกันละพี่จะดันจนตาย คือในจะเล่าพี่เราเดินง่ายคือในจะเล่าพี่เราเดินง่ายพี่จะกอดจะบายพี่จะชูจะบายพินปันให้จนเด่นเห็นคนมาแม่นไล่แล้วจะวิสาหาบัวเบิ่งบาดหยินแม่นบาดหัวบาดกระดิกยิกขิวใช้ดิ่วแลนตามงามเดงามเดงามแท้งามเดงามเดงามแท้พอไหม หมอลำผู้ยิ่งงามบ่พอ งามยกให้เอาบ่พอ เอา <laughs> เจ้าสิไหวบ่ละป่า งามเดงามเดงามแท้น้องงามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทย งามจริงยอดยิ่งชนะใจ งามจริงยอดยิ่งชนะใจท่านเจอเมื่อไรไม่อยากให้ห่างคุณ หอมเดหอมเดหอมแป้งหอมเดหอมเดหอมแป้งริมที่ปากเจ้ากระแดงสวยงามมาล่ามตาใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดมันใส่ฟ้าฟาดผ่าลงกลางหัวใช่ใดน้อสิได้เป็นผัวใช่ใดน้อสิได้เป็นผัวพี่กลัวแล้วกลัวขนหัวลุกถั่วกายไทยเอ้ยโน่ไทยเอ้ยโน่ละคันไทยเป็นเป้อยากได้มือแพ้เป็นเป้อยากได้มือแพ้เอามือลองเนี่ยโอ้ยลองเนี่ยเบิ้งเดียนอไทยใบของตัวไทยสาสิบวาใบของตัวไทยสาสิบวาสินอนน้ำห่วมเผาขาสี่เบิ้งแทนเบิ้งแทนแล้วขาสี่เบิ้งแทน ฟ้อนฟ้อนฟ้อนยาเขาเล่าเงินมาให้ฟ้อนฟ้อน เอาเงินก่อน เป่าอยู่หันหลายยะมาเอา ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับมือกลองมาเอาเงินไหมมือกลองเอานักดนตรีมาเอานักดนตรี
ไปมาอ่อนซ่อนบ้านแม่ยาแต่ว่าท่านล่ำจะก่อนได้ติ๊บบักหลายแล้ว
แม่ มันคู่กันว่านักดนตรียังนักดนตรีแม่ เอา ยังนักดนตรีเออ
มานะ ของข่อยคือบ่ถูกว่าเงินนะ
เอาไปโบ้เมา ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็สุขขอบคุณเด้อขอบคุณคณะเจ้าภาพท่านเฟื่องให้ได้สิลิงท่านตำลึงให้จะได้หอดลอยให้มีขามีข่อยมาซอยต่างตีนศาสตร์สีมาให้ได้เป็นนางฟ้าให้ได้เป็นพระอินทร์อยู่ทั้งสันฟ้าผู้เด้อเจ้าของรางวัลน้ำใจทักทายพี่สองน้ำเด้อนะครับโอ้ยใหญ่ข่อยพี่นี่เอาพี่นี่มาเด้อพี่นี่เจ้าคืออ้วนตูอ้วนตุ้ยข่อยกระหลงเจ้าในพี่นี่ ครับพี่น้องจาก เมืองจีนผู้นี้นี่เออพุ่นอยู่เมืองจีน ครับฮะ
ใส่แล้วมีแต่งามผู้ขาวๆเห็ดพูดลุนอยู่
นี่แหละพี่นั่งวัดดีพี่นั่ง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวครับ เอา ยกแรกแขกบานคือนั่นไม่ไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องถือว่าเฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องพี่น้องหมอลำก่อนใบอ้อย่อคู่ประกาศศรัทธาและก็ต้องเกี่ยวนั่นคือหลักสูตรของหมอลำก่อนแต่สำคัญไปกว่านั้นถือว่าเมื่อนี้คณะเจ้าภาพสุขูสุคนเพิ่นพร้อมอกความใจสร้างนามการทำบุญขึ้นมาเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่เฮ็ดบุญขึ้นมาเมื่อนี้บางอย่างยิ่งอยากให้พลานิสงส์ส่วนนี้อยู่ทรงดวงวิญญาณของคุณแม่ บุญเสงนะครับแคนติผู้ที่ล่มเสียหายตายเสียจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าเจ้าภาพมีหลายคู่หลายคนนำโดย คุณพ่อสุพงษ์แคนติผู้เป็นสามีพร้อมด้วยลูกเต้าวงศาคณาญาติของเพิ่นว่าจังใดนี่ละคณะเจ้าภาพเอ๋ยหมายความว่าเมื่อนี้ศรัทธาสั่งเจ้าภาพเอ๋ยเมื่อนี้ศรัทธาสั่งกุศลทานข้างยิ่งใหญ่ โอ้ย นอเพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ขาท่านจึงบอกไปทุกกรรมจึงบอกไปทุกกรรมญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญ มากมายโน หลายท่าน มาห่วมงานเล่านี่เป็นสักขี ครั้งยิ่งใหญ่ โอ้ย นอพี่น้องไกลบ้านไกลก็มารวมเป็นห่วมนำเป็นมงคลเลิศล้ำพอสุพงเอ๋ยเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธเดชลือชาความเหลี่ยมใสศรัทธา พี่น้องมาโนพุนคำมีหมอลำก่อนนี่มาลำแบบยุคใหม่ ได้แก่ผมสมชายน้องรินดามือ นี่มาลำนี่ดอกสอยงานท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านศรัทธาใหญ่ใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมโนนึกว่าดังความโน้หมายไว้ได้พร้อมใจกันสร้าง เจ้าภาพเอ๋ยได้พร้อมใจกันสร้างกุศลทานนอแจกจ่าย เพื่ออุทิศหาดวงวิญญาณคุณแม่บุญเสงแค้นติผู้เล่าตาย ในมือนี้ผู้ได้เห็นเพิ่นกะเบา ผู้ได้เห็นเพิ่นกะเบา ศรัทธาเจ้า จังแม่น งาม ว่าน้อยาย โอ้ยน้อยนา สาธุมื่อนี้เข้าใจดีแล้วคณะเจ้าภาพเฮาทุกคู่ทุกคนนำโดยนะครับเพราะว่าสิเป็นอ่าอันนี้พระธงอธิ ปิญโยเป็นบ่ครับอธิปุญโยเนาะคณะผิดขออภัยนะครับหรือว่าดงอุทิศวงเล็บใบเนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วยคุณพ่อสุรคุณพ่อสุพงษ์แค้นติหรือว่าสิเป็นคุณพ่อหนูเบงนะครับผม ชาวดงเนาะครับเนาะผู้เป็นพี่ไส้คุณพ่อบุญเพ็งชาวดงผู้เป็นน้องไส้ คุณพ่อเรียงยศชาวดงคุณพ่อสำเนียงนะครับผู้เป็นน้องชายนะครับหรือว่าจะเป็นคุณแม่จันศรีหานอุดมผู้เป็นน้องสาวคุณแม่ยศ ยศจิตมันบอกครับยศละกิจนะครับยศละกิจครับชาวดงนะครับผมผู้เป็นน้องสาวคุณแม่คำปุนนะครับ ปาปะเขานะครับผู้เป็นน้องสาวคุณพ่ออดุลชาวดงผู้เป็นน้องชายนะครับนาย ทวีสินแคนติผู้เป็นบุตรชายเป็นลูกชายเนาะครับเนาะนางสาวนะครับวรรณวิสานะครับปาปะเขาผู้เป็นหลานสาวเนาะครับเนาะพร้อมได้บุตรธิดาวงศาคณาญาติสุขุสุคนยัง
คือว่ามันเหมือนเนี่ยนะชุดไทยมันคือว่าเนี่ย
ใส่อยู่นี่
นี่เรื่องลูกเกียรติหลานเกียรติพร้อมลูกเกียรติหลานเกียรติเนี่ย
โอ้ยอย่ามาอ่านน้ำข่อยมันแหงหลายอยู่พร้อมลูกๆหลานๆบ่แม่นพร้อมลูกเกดหลานเจ็ดพร้อมลูกๆหลานๆไม่ยมกได้บ่แม่นเลขเกดได้นี่แม่พร้อมลูกๆหลานๆอย่ามาอ่านน้ำข่อยข่อยอ่านผู้เดียวกับพ่อพร้อมลูกๆหลานๆ
เพราะว่าเป็นลูกเกียรติหลานเกียรติจะพาว่าลูกหลานกระดอกกระเดียจะตัด ฮอตเจ็ดฮอตแปด
พร้อมลูกๆหลานๆยกไว้ฐานที่เข้าใจเพื่อนพ่อพวกใจสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาสารทุนลงแรงบัวสิเป็นแรงกายแรงใจแรงทรัพย์เป็นเงินหลายหมื่นหลายแสนบาทเมื่อนี้เป็นบุญเป็นงานขึ้นมาสารทุนลงแรงนะครับเมื่อนี้เพื่อเป็นเกียรติให้สำหรับคณะเจ้าภาพเป็นเกียรติให้ผู้เฮ็ดบุญให้กุศลในคำขึ้นนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับคณะเจ้าภาพแจ็คเทนในพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับให้โยโย่ยังยังคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้องครับผมล่ำก่อนก่อนสีสิ่งก่อนสีเงาสมัยสิบยี่สิบปีขึ้นหลังแต่ผู้ขามาหัดล่ำอยู่บ้านโคกสีเซตกี้มีแต่เสียงแค้นกับเสียงกองท่อมเป็นจังไหนอันนั้นเพื่อเดินว่าล่ำก่อนประยุกต์ขนานแท้ล่ำสู่พี่น้องฟังจากน้อยหนึ่งบาทในอาจารย์ครับ ฮึมฮึม สุมือมีแต่สิ่งพี่น้องถือว่ารักษาและจัดลงนะครับศิลปะใบจักหน่อยหนึ่งเฮ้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  ฮึบฮึบฮึบ จะเป็นดีให้ร้านค้าร้านขายมีอยู่ร้านเดียวคือสิมันเนาะป๋าเนาะเฮ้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  เอาล่ะฮะนี่ฮะนี่ล่ะคะแมวแมวแมวเฮ้ยแมวละกันเอาซ้ำนั่นล่ะสาก่อนละน้อยยายเอาซ้ำนั่นล่ะสาก่อนละน้อยยายผู้ใหญ่ก่อนละละผู้ฟังมันยืนเสียละไปนาเรนไปนาละหาก่อนละมาต่อเรนไปนาละหาก่อนละมาต่อเอาเรนน้องฮานี่ฮานี่ละไปละพละวันเดินโดยนั่นเดิมนั่นแล้วแม่ไอ้แม่ฟังเบิ่งผมมาเด้อมันละสิเบาฟังเบิ่งผมมาเด้อมันละสิเบาเท่าเก่าเราเดิมผมสมใจละสิเติมคำหลักเติมคำหลักสักมาเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้ยังแม่นจะละขนาเราเดี๋ยวพาข้าใช้ ขันใส่ละขันใส่ ขันใส่ไว้ขันใส่ให้เรื่องนี้พุทธทำนายอักษรเด้อเด้มันบอกไว้ บอกไว้กาสิจอมอกุละคนบางบุญสืบเข้าเข้าหลักบางบุญสืบเข้าเข้าหลักจอจังสี่ละสิหักมาหาละเก้าเดี๋ยวมาเสียละยังจับหาเดี๋ยวละเด้อมันลงท้ายใส่พุทธะเดี๋ยวละมันทำนายให้มันเจ๊กกับปิ้งลิงปิ้งลิงแล้วก็เป้งลิงปิ้งลิงแล้วก็เป้งลิงลัดเด้อเนี่ยลัดลัดนะเด้อละมันละโกเซนมัดก็บ้องพวกเจ้าพวกเจ้าเฮาพอแต่เดิมโดยนั่นเดิมนั่นแล้วแม่ไอ้แม่แล้วก็ฟังเด้อท่านฟังเด้อท่านชลากันเกิดแจฟังเด้อท่านชลากันเกิดแจแล้วพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วหำโหนกะสังคันคนสังหันคนละหนลงห้อยตำ ห้อยตำเด่นนอรวนเอ้ยสำเด้อแม่ละพงเกาไว้ ก็ไม่สอนให้หมู่เฮาไผดอกแม่ระบรูคือข่อยไผเด้อพอระบรูคือข่อยจะหลงเรื่องนี้ไปเบิดที่ดีเบิดที่ดีละคนให้ซื้อเอาองค์ละพระพุทธนั้นถ้าเจ้าเปิดเป่าสังขารบ่ปงหรือเศร้าสนหนังหรือเนื้อบ่มีเด้อละเด้อละมันยังขังยังขังหัวเขาเขียวลอนลันนั่นเด้อรันนารันน้ำ นั่นนะพระดันเดอนันเดอหลังกองนั่นถ้าก็ถือไม่เท่าถือไม่เท่าละพ่อได้เหี่ยวแห้งก็เนื้อเหี่ยวแห้งเนื้อเหี่ยวแห้งละเนื้อหนังยานเหี่ยวเหี่ยวแห้งละเนื้อเหี่ยวละหนังยานจากเด้อแม่ตอนตอนสังขารเกิดตนไตซาตาบ่สอเด้อแม่ละใส่แกงใส่แกงละทางหูนักบัวให้พวกพี่น้องพวกพี่น้องละทำสร้างผลทางกระเฮือนและบ้านเฮือนและบ้านทุกวรนาสวนและบ้านทุกวรนาสวนและกะมรเงินทองส่วนเราหาได้ให้เด้อแม่เอาเบ้าเจรทางสารเด้อพ่อเอาเบ้าเจรทางสารแล้วท่านสิได้พึ่งให้เด้อแม่พากันเบิ่งข้าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนเอาไว้ยากายจังมาสั่งแม่นคันนี้กะสังคันนี้อาจในจังมันบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงเด่นโนอารวนเลยมันเด้อพอมีเกิดมีตายมีตายบาดบ่กับเต้าปืนเต้าปืนอาจารย์เห็นเต้าหายมีได้แล้วมีได้แล้วก็ต้องมีแล้วมีแข็งแล้วมีอ่อนมีอ่อนละคันมีอ่อนมีอ่อนละคันมีอ่อนมีบ่นอนแม่นบ่อนสอนบอนสลาจำเอาให้ผู้ฟังข้าได้เบื้องต้นพวกหมูสัทธาเบื้องต้นพวกหมูสัทธาหันหมูมาแนวไก่กาดาหุ่นยงไล่หินแมลงบินตอมดอกยุงไล่หินแมลงบินตอมดอกบ่เมียงเลยข้างตายสินบ่ยังเป่าแค่นใบคอยไปเอาเงินก่อน ขอบคุณพี่นี้ครับผม พี่สาวจากฮ่องกงนะครับ เย่เจ้าคือผู้สวยผู้งาม จากไหนมาผู้ดีก็ก่อน ขอบคุณครับ มีแต่ข้อหากันเจ้ามาเมืองเจ้าคือผู้บอกข่อยแน่ข้อหากันแล้วอยู่ฮ่องกงครับ ที่โอ้แมนแมนตอนตอนเราตอนเราไปยังเราไปกับผัว
เดียวตลอดเอื่อยแล้วไปผู้เดียวจำเอื่อยแล้วได้
ตีแมนบ่เราสวดเราสวดเออ นักดนตรีนักดนตรีเอาขอเวลาเอาเงินจากสองชั่วโมงก่อนครับพี่น้องครับ
แต่ก็ตีมาเงิน
มาเอามาซาแท้